ครับน้าพรนะครับ ก็วันนี้มาคุยเรื่องยางมิชลินนะครับ ที่เราเปลี่ยนมาได้ ประมาณ 1 เดือนกว่าๆครับ ก็วิ่งไปแล้ว 6,000 กว่าโลนะครับ ยังไม่ถึง 10,000 โลครับ 6,000 โล ก็มาพูดถึงกับการใช้งานที่เราใช้งานมาประมาณ 6,000 โลนะครับ ว่า Michelin LTX Trail ครับ ที่เราได้เปลี่ยนมา ตอนที่เปลี่ยนมาไมล์เราอยู่ที่ 130,000 กว่าโลนะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งไปแล้ว 140,000 โลก็ รวมๆแล้วเราใช้ยางเจ้า Michelin LTX Trail ครับมาได้ประมาณ 6,000 กิโล ก็มาเล่าถึงประสบการณ์ที่เราใช้ยาง Michelin LTX Trail ครับว่าเราใช้ยางมาแล้ว 6,000 โล วิ่งไปแล้ว 6,000 กว่าโลว่าเป็นยังไง ขับดีไหม นิ่มไหมเกาะ ยึดเกาะดีไหม อันนี้เราจะคุยถึง เราวิ่งทางเรียบนะครับ เราไม่ได้วิ่งทางลูกรังนะครับ ก็เราใช้ยางเราไม่ได้เอาไปวิ่งทางลูกรังนะครับ เพราะว่าเราก็วิ่งทางเรียบใช้งานในเมืองนะครับ ก็ LTX Trail เป็นยางที่ ออกมาใหม่ครับ เป็นลายยาง เป็นลายดอกยางค่อนข้างสวยนะครับ ก็เห็นแล้วโดนใจนะครับ ก็ใครเห็นก็โดนใจครับ เพราะว่าเวลาผมไปจอด ตามปั๊มน้ำมันนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆที่ใช้รถยกสูงเหมือนกัน ก็เดินเข้ามาสอบถามมาทักทายครับว่าใส่แล้วเป็นไงครับ ขับดีไหม วิ่งดีไหมอย่างงู้นอย่างนี้ครับ ก็ เราก็มาพูดถึงประสบการณ์นะครับ ที่เราใช้งานมาได้ 6,000 กว่าโลละ ก็ไม่ต้อง วิ่งถึง 10,000 โลนะครับ เพราะว่าเราก็ 6,000 กว่าโลเราก็รู้เรื่องแล้วครับว่า เจ้า Michelin LTX Trail ว่าใช้แล้วเป็นยังไง นี่ครับยาง Michelin LTX Trail นะครับ อาจจะออกเสียงไม่ถูกหรืออาจจะออกเสียงถูกก็ อาจจะออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยครับจะ LTX Trail ก็หลักๆเราวิ่งมาแล้วประมาณเดือนกว่าๆครับ ก็จำไม่ได้ว่าเปลี่ยนเดือนไหน <laughs> ใช้ก็วิ่งไปแล้วประมาณ 6,000 โลนะครับ เพราะว่าผมดูจากเลขไมล์ก็ วิ่งไปแล้ว 6,000 กว่าโล ที่สาเหตุที่เลือกใช้เจ้า Michelin LTX Trail ครับ เราก็ไปดูรีวิว ของเพจหนึ่งครับว่าเขารีวิวว่ายางมันค่อนข้างนุ่มเงียบนะครับ ก็ยึดเกาะค่อนข้างดี เราไปดูรีวิวเราก็เห็นลาย ในภาพมันก็สวยครับพอเราไปเจอของจริงครับ ลายมันสวยครับดอกมันสวย ผมชอบไอ้ตรงเนี้ยครับแก้มยางแก้มมันสวยโดนใจ ลายมันก็สวยนะครับ ก็เป็นยางที่ค่อนข้าง จะถามว่านุ่มเงียบไหมก็ไม่ถึงกับ ยังไงดีครับก็นุ่มไหมมันก็นุ่มตามสไตล์ของเจ้ารถ Fortuner นะครับมันก็นุ่มอยู่แล้ว เงียบไหมก็ แรกๆหลักๆที่เราใช้มาครั้งแรกมันก็เงียบครับมันก็มีอาจจะมีเสียงนิดๆหน่อยๆ ก็หลังจากเราวิ่งไปแล้ว 6,000 กิโลก็ ถ้าเรานั่งกันไป4คน5คนนะครับมันก็ถ้าเราขับอยู่ประมาณสัก90 ถึง 120 ไปแล้วมันก็จะได้ยินเสียงยางครับเสียงดอกยางครับดัง มันจะดังเหมือนกับรถยกสูงที่ใส่ยางใหญ่ๆครับมันก็จะดังแบบนั้นเลยแต่ว่ามันไม่ถึงกับดังมากนะครับไม่ถึงกับดังน่าเกลียดมันก็ดังนิดนึงครับไม่มากครับก็ดังนิดหน่อย ดังนิดหน่อยก็ได้ยินเสียง ชัดเจนครับถ้าเราเปิดเพลงอาจจะไม่ได้ยินนะครับถ้าเราไม่เปิดเพลงเรา ก็ได้ยินเสียง ดอกยางมันจะดังเหมือนกับยางใหญ่ครับที่เขาวิ่งกัน อันนี้พูดอย่างนี้ ทุกคนก็จะนึกภาพออกครับที่ถ้าคนไหนเคยใช้ยางแบบนี้ครับ มันก็จะมีเสียงดอกยางเวลารถมันวิ่งครับมันก็จะมีเสียงอยู่แล้ว แต่ของเราไอ้ตัวนี้ LTX Trail ครับมันก็จะมีเสียงอยู่ ถ้านั่งกัน 4-5 คนมันก็จะมีเสียงดอกยางเวลาวิ่งมันก็จะดังนิดนึง ถ้านั่งแบบว่ามาคนเดียวไม่มีบรรทุกนะครับก็เสียงก็จะเบาลง ไม่มากนะครับนิดนึงครับมีเสียงอยู่ครับประมาณ 90 ถึง 120 นี่เสียงก็ ชัดเจนนะครับก็เสียงดังฟังชัด <laughs> วิ่งประมาณ 110 120 นี่เสียงดังฟังชัด แต่เราใช้ยางแบบนี้ครับเรารู้อยู่แล้วว่า มันอาจจะไม่เงียบมันอาจจะดังก็ได้เรารู้อยู่แล้วว่ายางสไตล์อย่างนี้ดอกใหญ่ๆร่องใหญ่ๆครับ ดอกใหญ่ๆร่องใหญ่ๆจะให้มันเงียบ 100% มันคงเป็นไปได้ยากเราก็ทำใจไว้แล้วก็เหมือนกับหลายท่านครับที่ซื้อรถ พวก SUV มา ไปใส่ล้อใหญ่ๆโตๆใส่ดอกยางใหญ่ๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันเสียงดังก็ยังเปลี่ยนก็ยังใส่ครับเพราะว่ามันสวย ใส่แล้วสวยยอมรับได้คือเสียงดังก็รับได้ครับก็คือ มันดังก็รับได้ขอให้มันใส่แล้วมันหล่อมันสวยมันเท่มันก็โอเคครับ อันนี้ของเราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเสียงนะครับเราก็รับได้แล้วเราว่าตอนที่เราเปลี่ยนเราก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็อาจจะมีเสียงอยู่แล้วนิดนึงแต่เราใช้งานมาแล้วมันก็เสียงมันก็ไม่ถึงกับดังมากครับมันก็ดังนิดหน่อยครับนิดหน่อย ก็ใช้งานดีนะครับ ตัวนี้จะเวลาขับ ลุยฝนครับ ช่วงนี้ก็จะฝนตกบ่อย ลุยฝนนะครับ ถ้าขับไม่เร็วนะครับ วิ่งอยู่ประมาณสัก 80 70 นะครับ ถ้าผ่านช่วงน้ำขังครับ มันก็จะไม่มีอาการนะครับ มันก็ผ่านได้แบบสบายๆ ถ้าวิ่งประมาณ 90 ถึง 100 ครับ ถ้าช่วงไหนมีน้ำขังครับ น้ำขังประมาณสักครึ่งนิ้วครับ มันก็จะออกดึงๆนิดนึงครับ ดึงพวงมาลัยนิดนึง เราก็ต้องประคองพวงมาลัยให้ดีครับ ถ้าเราวิ่งประมาณ 90 ถึง 100 ครับ ถ้าช่วงฝนตก วิ่งอยู่บนมอเตอร์เวย์ครับ มันจะออกวิววิวนิดนึงครับ ถ้าวิ่งอยู่ประมาณนั้น เพราะว่าถ้าช่วงไหนมีน้ำขังครับ จะออกอาการวิววิวนิดนึง เพราะว่า ล้อมันยางมันกว้างครับ ผมเข้าใจว่ายางมันกว้างมันเป็นทุกคันครับ ไม่ว่าคุณจะใส่ยี่ห้ออะไรมาก็ช่าง ถ้าดอกยางกว้างๆครับเวลาเราเจอแอ่งน้ำครับ มันก็จะออกอาการดึงนิดนึง ยิ่งเป็นล้อใหญ่ๆกว้างๆยังไงก็ดึงครับ รถทุกคันดึงครับ ไม่ว่าเพราะว่าผมก็ใช้รถมาหลายคันก็ดึงนะครับ ถ้าเป็นรถเล็กๆ ยางเล็กๆครับ ขับลุยน้ำมันก็ไม่ดึงครับ เวลาเราขับผ่านน้ำเวลามีน้ำขังครับ มันก็ไม่ดึงนะครับ มันก็ขับผ่านได้สบายๆ ถ้าว่าเราใส่ล้อใหญ่ๆโตๆครับ เวลาเราขับผ่านร่องน้ำหรือมีน้ำขังมันก็จะออกอาการดึงนิดนึง แต่ถ้าเราใช้ความเร็วไม่ถึง 90นะครับ 80 ประมาณนี้มันก็ขับผ่านได้แบบสบายๆ แต่ว่าข้อติหนึ่งครับ เวลาเราวิ่งผ่านอยู่บนมอเตอร์เวย์ครับ เราวิ่งเลนขวาถ้ามีน้ำขังนะ ไป ประมาณ 1 นิ้วครับ ถ้าเราเหยียบน้ำขังช่วงประมาณน้ำสูงมา 1 นิ้วครับ มันจะเสียงดังมาก เสียงดังแบบตกใจครับ บางทีตกใจแบบว่าเราวิ่งอยู่เลนขวาสุด พอเราเลนขวามันมีน้ำขังเสียงมันจะดังมาก เราก็ แรกๆเราก็ตกใจครับ <laughs> เราก็พอเราวิ่งบ่อยๆแล้วก็เออชินแล้ว มันก็ ถ้าเราไม่อยากให้มันเสียงดังเราก็มาวิ่งเลนกลาง มันก็จะไม่ได้ยินเสียง เสียงมันก็จะเบาลง ผมเข้าใจว่าเราวิ่งอยู่เลนขวามีน้ำขังเสียง อะไรครับปะทะ เราวิ่งอยู่ใกล้กำแพงครับมันจะมีเสียงปะทะ เวลาเหยียบน้ำครับมันจะออกเสียงดังแบบ ให้เราตกใจแบบวิววิวอะไรไม่รู้ผมอาจจะพูดไม่ถูก ก็ถ้าวิ่งถนนหลวงปกติ ถ้าไม่มีกำแพงกั้นเลนขวาเรา เวลาเหยียบหนึ่งเหยียบน้ำมันก็ไม่มีเสียงครับ เสียงมันก็จะเบานิดนึง ไม่ถึงกับดังเหมือนกับว่าวิ่งอยู่บนมอเตอร์เวย์นี่จะเสียงดังนี่นะครับ ถ้าวิ่งอยู่บนมอเตอร์เวย์ถ้ามีน้ำขัง วิ่งเลนขวาเหยียบน้ำนี่จะเสียงดังแบบตกใจนิดนึงคือเสียงยางมันจะดังมากครับเวลามันเหยียบน้ำ ถ้าวิ่งอยู่เลนกลางก็ดัง ไม่มากครับเบาๆ อันนี้ดังเฉพาะมีน้ำขังนะครับ มีน้ำขังประมาณนิ้วหนึ่ง ถ้าไม่มีน้ำขังมันก็วิ่งปกติครับ ไม่เสียงดังมากเวลามันเหยียบน้ำเหยียบอะไรครับ ก็ประสบการณ์ที่ใช้งานมาได้ 6,000 กิโลนะครับ <laughs> ยังไม่ถึงหมื่นนะครับ 6,000 โล ก็ถือว่าโอเคครับ ยาง Michelin LTX Trail ครับ เป็นยางที่ดีครับ นุ่มไหมก็ มันก็นุ่มครับ เพราะว่ารถ Fortuner มันนุ่มอยู่แล้ว ก็ถ้าเราขึ้นมอเตอร์เวย์วิ่งอยู่ช่วง สะพานยาวๆครับสะพานพระราม 9ครับถ้าเราไปเหยียบไอ้ร่องรอยต่อ ถนนนะครับมันก็จะตึกตักตึกตักเสียงกระแทกไปถึงพวงมาลัยครับ กระเทือนไปถึงพวงมาลัยครับมันจะเป็นอย่างนี้ ทุกยี่ห้อครับเพราะว่าร่องถนนอย่างนี้ครับถนนมันอาจจะเป็นร่องแบบว่าร่องมันใหญ่กว้างเวลาช่วงถนนมันสูงไม่เท่ากันเวลามันตกหลุมมันก็จะตึกตักตึกตักมันจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าเป็นถนนเรียบๆมันก็ไม่มีเสียงร่องมันก็จะนิ่มวิ่งผ่านร่องอย่างนี้ครับมันก็จะไม่กระเทือนมันก็จะวิ่งดีLTX Trail เป็นยางที่ โอเคนะครับตอบโจทย์ เป็นยางที่สวยครับ เห็นแล้วโดนใจ ก็เราไม่ได้ขับทางฝุ่นครับเรายังไม่เคยขับทางลูกรังนะครับเราวิ่งในเมืองนะครับรถเราหลักๆเราก็วิ่งในเมืองถนนมิตรภาพพหลโยธินก็จากมวกเหล็กเข้ากรุงเทพนะครับเรายังไม่เคยขับแบบว่าถนนลูกรังนะครับเราก็ไม่รู้ว่าวิ่งลูกรังมันดีไหมเรายังไม่รู้นะครับเพราะว่ายางตัวนี้มันออกแบบมาได้วิ่งทั้ง ถนนลูกรังถนนทางเรียบมันลุยได้ครับลุยได้ทุกถนนครับพื้นผิวถนนที่เราสาเหตุที่เราซื้อมา ตัวเนี้ยเราชอบลายยางครับดอกยางมันสวย ร่องใหญ่ เห็นแล้วโดนใจครับไปเจอครั้งแรกในร้านนะครับเขาเอามาให้ดู เห็นครั้งแรกก็ถูกใจครับก็คือชอบเลยครับเห็นแล้วก็โดนใจ ผมชอบตรงนี้ครับแก้วตรงนี้มันสวยครับเนี่ยครับต้องมันออกแบบได้ดีครับ ถ้าเราไปใส่ยางยกสูงพวกสไตล์อัพโหลดครับมันจะออกยางแบบจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งถ้าเราใส่ยางแบบนี้มันก็ทำให้รถเราดูดีขึ้นนะครับใส่แล้วสวย เนี่ยครับเลขไมล์เราอยู่ที่ 140,410 กิโลนะครับ นี่ครับเราไปเปลี่ยนที่ B Pick มาก็เปลี่ยนที่ตอนที่เราเปลี่ยนเลขไมล์เราอยู่ที่ 134,281 โลนะครับเราเปลี่ยน วันที่ 21 วันที่ 21 เมษายนนะครับ ปี 2566 นะครับ เนี่ยครับเราก็ใช้อยู่ รถ Fortuner นะครับ ใส่แล้วหล่อครับสวยโดนใจครับนพรนะครับก็เพื่อนๆใดที่กำลังจะเปลี่ยนยางครับก็ Michelin LTX Trail ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับ ก็เราก็ใช้ไปแล้ววิ่งไปแล้วประมาณ 6,000 โล 5,000 โลนะครับประมาณน่าจะ 6,000 โลได้ครับเพราะว่าเราใช้ไป เราเปลี่ยนไปช่วงวันที่ 21 เมษายนนะครับอันนี้ก็ หลักๆก็เปลี่ยนมาได้ประมาณสัก2 เดือนจะน่าจะประมาณเดือน เราเปลี่ยนเดือน4กับ24อันนี้น่าจะประมาณ2 เดือนครับน่าจะเปลี่ยนประมาณ2 เดือนได้แล้วประมาณเดือน2 เดือนครับก็วิ่งไป 6,000 โลนะครับ ก็หลักๆก็วิ่ง 6,000 โล ก็หลังจากที่เราใช้งานมาเจ้า Michelin LTX Trail ครับก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับ อาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับ ก็เสียงมันก็ไม่ถึงกับดังมาก เราก็คิดว่ามันโอเคครับ เพราะว่า ดอกยางมันสวยร่องยางมันใหญ่ครับ ก็เราชอบขอบไอ้ดอกยางครับมันสวยมันใหญ่ ร่องยางมันสวยโดนใจครับ เราก็ชอบตรงนี้ครับ เพราะว่าที่สาเหตุที่เราเปลี่ยนเจ้า Michelin LTX Trail ครับตอนที่เราจะเปลี่ยนเราตอนแรกเราว่าจะใช้ยาง ทางเรียบธรรมดาครับ ราคามันถูกกว่าอยู่ที่ 4 เส้นอยู่ที่ 23,000ครับ 23,000 ของ 24,000 ของมิชลินนะครับแต่ว่า ลายมันไม่สวยครับ เราไม่ชอบ พอเรามาดูของเจ้า Michelin LTX Trail ครับ เจ้าทางบีพีครับเขายกมาให้เราดู หนึ่งเส้นนะครับ เราเห็นยางปั๊บ เราก็ ชอบเลยครับ เห็นยางครั้งเดียวครับ ชอบครับ เหมือนกับเราเจอสาวครับ เจอสาวแบบว่าสวยๆครับ เราเห็นปั๊บเราก็ชอบครับ สวยโดนใจครับยางมิชลินมันก็สวยโดนใจนะครับ เห็นครั้งเดียวชอบเลยครับถ้าใครเห็นก็ถูกใจครับ ก็ยางแบบนี้ลายแบบนี้เรายังไม่เคยใช้นะครับ ยังไม่เคยใช้ยางแบบนี้นะครับ ปกติหลักๆ เราไม่เคยใช้ยางแบบลุยๆพวก สามารถวิ่งทางเรียบทางฝุ่นได้เรายังไม่เคยใช้เราหลักๆ เราก็ใช้ยางเป็นยางทางเรียบธรรมดา อันนี้เราเพิ่งจะมาลองใช้ดูเราก็ เราใช้แล้วมันก็โอเคครับ นิ่มไหมก็มันก็นิ่มครับรถ Fortuner มันนิ่มอยู่แล้ว <laughs> ก็มีกระตุงกระแทกก็มีช่วงคอสะพานก็มีกระแทกกระเทือนถึงพวงมาลัยก็มีครับกระแทก อันนี้มันเป็นทุกยี่ห้อครับ เพราะว่าเราขับรถ ทุกวันเวลากระเทือนกระแทกเราก็จับอาการรถได้ว่ามันไม่ว่าเราจะใช้ยี่ห้ออะไรมันก็กระเทือนครับ มันอยู่ที่ ร่องถนนด้วยนะครับ เวลาตกหลุมตกหลุมก็กระเทือนเหมือนกัน ถามมันนิ่มไหมมันก็พูดยากครับ เพราะว่าเราไม่เคยไปใส่รถกระบะพวกสี่ประตูมันอาจจะกระด้างก็ได้ครับเราก็ไม่รู้อันนี้มัน Fortuner มันนิ่มอยู่แล้ว เราก็เลยตอบไม่ได้ว่านิ่มไหม ก็ เสียงดังไหมมันก็มีเสียงครับ <laughs> ไม่ถึงกับดังนะครับ ก็นิดนึงครับไม่ถึงกับเสียงดังมาก ก็ เสียงดังฟังชัดเวลานั่งกันไปสี่ท่านนะสี่ห้าท่านนี้ชัดมากครับ เสียงชัดมากเวลาวิ่ง 90ถึง120โอ้โหเสียงชัดมากครับ ดังชัดเหมือนยางพวก รถใหญ่ ๆ ที่เวลาเขาวิ่งครับเสียงมันจะดังอยู่แล้วปกติ เพราะว่าอันนี้มันก็ดังนิดนึงครับไม่ถึงกับดังมาก ก็ตอนเราใช้ครั้งแรกครับวิ่งไปแค่200-300โลมันก็เงียบ มาถ้าเราไม่ตั้งใจฟังครับมันก็ไม่ได้ยินเสียงดอกยางนะครับ มันก็จะเงียบนิดนึง มีเสียงอาจจะดังนิดนึงนี่ครับ เราก็พูดยาก เราไม่มีความรู้เรื่องยางนะครับ เราก็ฟังเสียง ที่เราใช้รถทุกวันนะครับ เราก็ฟังเสียงเอา หลักๆก็เจ้า Michelin LTX Trail มันก็ ค่อนข้างโอเคครับตอบโจทย์นะครับ ก็เวลาขับลุยฝนก็ ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าหน้ายางกว้างๆครับเวลาขับประมาณ100ถึง100ประมาณ100 100 110มันจะออกอาการดึงพวงมาลัยเวลาเราเจอแอ่งน้ำมันจะดึงครับ แต่ว่าผมมองว่าไม่ว่าเราจะใส่ยางยี่ห้ออะไรมาครับ มันดึงทุกคันครับ เวลา ดอกยางหน้ายางกว้างๆครับ เวลามันเหยียบน้ำครับ มันจะดึงทุกคันอยู่แล้ว ถ้าเราใส่ยาง เล็กๆหน้ายางไม่กว้างครับเวลาเราขับลุยน้ำมันจะไม่ดึงครับ มันจะผ่านไปเลย มันจะวิ่งสบายๆครับ ถ้าเราใส่ยางใหญ่ๆครับ มันก็จะดึงอยู่แล้วเป็นปกติครับ แต่ข้อเวลาเราวิ่งครับ มีน้ำขังอยู่ประมาณ1นิ้วครับ1นิ้วนะครับ เวลาวิ่งบนทางด่วนนะครับ มันจะถ้าเราวิ่งอยู่บนทางด่วนเลนขวาที่อยู่ใกล้กำแพงครับ เลนขวามีน้ำขังครับ มันจะออกเสียงดังมาก เวลาวิ่ง100ครับ เสียงมันดังแบบตกใจครับ ครั้งแรกเราไม่เคยใช้ครับ เสียงมันดังแบบตกใจเราก็ตกใจครับ แล้วก็จากวิ่ง100เราก็ลดความเร็วเหลือ80ครับเราก็วิ่งเข้าเลนซ้ายครับ เราก็งงว่าทำไมมันเสียงดังเวลามันเหยียบน้ำที่มันมีน้ำขัง เราก็เลยลองเอารถเข้าไปวิ่งเลนขวาเหมือนเดิมอันนี้ฝนตกนะครับฝนตกหนัก มันก็เสียงดังเหมือนเดิมครับ เสียงดังแบบว่ามันจะดึงพวงมาลัยมันจะดึงนิดนึงครับ ผมเราก็เลย กลับมาวิ่งเลนกลางเหมือนเดิมแล้วลดความเร็วจาก100เหลือแค่80มันก็จะไม่มีอาการนะครับ แต่ถ้าเราวิ่งใกล้ เลนขวามันจะผมคิดว่ามันดังเพราะว่ามันอยู่ใกล้กำแพง กับเวลาล้อมันยางมันปะทะน้ำครับมันจะเสียงดังมากครับ แต่ถ้าเราวิ่งถนนหลวงปกติที่ไม่มีกำแพงโล่งๆครับมันจะไม่มีเสียงนะครับ มันจะเงียบนิดนึงครับ อันนั้นเป็นประสบการณ์ที่เราขับรถลุยฝนครับ ขับรถลุยฝนก็โอเคนะครับ ก็ค่อนข้างจะ เลื่อนไหมยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ขับเร็วเราก็วิ่งแค่90เพราะว่าเราไม่กล้า ไปเร็วกว่านั้นเพราะว่าหน้ายางมันกว้างเวลามันเจอแอ่งน้ำมันก็จะดึงพวงมาลัยมันจะดึงอย่างนี้ทุกคันแล้วปกติขับลุยฝนครับ เราก็วิ่ง ปกติครับเพราะว่าเราใส่ยางแบบนี้ครับร่องใหญ่ๆครับ เวลามันเจอน้ำครับ เราไม่ค่อยไว้ใจครับ <laughs> บอกตรงๆครับ เราจะไม่ไว้ใจยางแบบนี้ครับ เวลาขับลุยน้ำครับ เราไม่ค่อยไว้ใจ ถ้าเป็นยางแบบทางเรียบปกติที่เราใช้อยู่ยี่ห้อเดิมครับอันนั้นขับลุยน้ำเราค่อนข้างจะเชื่อใจครับ ก็ลุยได้มั่นใจไม่กลัว แต่ลายอย่างนี้เรายังไม่โอเคนะครับ เพราะว่าเรายังไม่กล้า วิ่งเร็วขนาดแบบ120แบบเส้นยี่ห้อเดิมนะครับ ยี่ห้อเดิมเราวิ่งลุยน้ำประมาณ120วิ่งผ่านสายฝนประมาณ103 104สบายๆครับเราไม่กลัวครับ แต่ว่าถ้าเจอแอ่งน้ำมันก็ดึงเหมือนกันครับ ดึงเหมือนกัน แต่ว่ามันเสียงยางมันไม่ดังครับเวลามันเหยียบน้ำมันจะไม่มีเสียงดังเหมือนกับเจ้า มิชลินนะครับ มันจะดังกว่ามิชลินมันเหยียบน้ำครับเวลามันเหยียบน้ำมันจะดัง อันนี้ไม่รู้ครับถ้าท่านใดใช้ยี่ห้อนี้อยู่ลองมาแชร์ประสบการณ์ครับ อย่างผมก็ เพิ่งจะใช้ครับยังไม่เคยใช้ยางแบบดอกใหญ่ๆร่องใหญ่ๆครับเรายังไม่รู้อาการว่ามันเหยียบน้ำมันจะเป็นยังไงเรายังไม่เคยใช้เราเคยใช้แต่ยางทางเรียบ บางคนถามผมว่าทำไมไม่ใช้ยางทางเรียบเพราะว่าไม่ได้ขับลุยฝุ่นนะครับอันนี้เราตอบครับตอบเลยครับว่าที่เราใช้ครับเจ้า Michelin LTX Trail ครับเราเห็นดอกยางครับ ดอกยางมันสวยครับสวยโดนใจร่องใหญ่ ยางมันสวยครับเห็นแล้วโดนใจครับเพราะว่าร่องมันใหญ่ครับเห็นแล้วชอบเห็นแล้วโดนใจ เปลี่ยนเลยครับเพราะนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เปลี่ยนเลยก็โดนใจ เอาง่ายๆก็คือแก้มสวยดอกใหญ่ครับแค่นั้นเอง ก็ทริปนี้ก็ไม่มีอะไรครับน้าพรก็มาพูดถึงยางยามิชลินครับว่าเราใช้มาแล้ว 6,000 กว่าโลก็ว่าใช้มาแล้วก็โอเคนะครับก็ค่อนข้างจะโอเคครับ ก็ใช้ดีครับมิชลินก็เพื่อนๆใดก็คิดจะเปลี่ยนก็ จัดเลยครับไม่ต้องคิดอะไรครับก็จ่ายแพงแต่คุ้มนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีแล้วครับฝากติดตามน้าพรด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นยันจบนะครับสวัสดีครับ